เครื่องนี้เฟรมน้อยกว่าเมื่อวาน
มันเป็นที่การ์ดหรือเปล่า เอาไปใส่เครื่องนู้นก็รู้แล้ว ไม่ได้เป็นที่โห i7 แล้ว CPU พี่ยัง4 เฮิร์ตซ์แล้ว แล้ว CPU กินแค่50กว่า การ์ดนั่นแหละ
แต่ทุกตัวเลยนะที่มันเสียบเครื่องนี้ที่เฟรมมันไม่ดันอ่ะ
เฟรมประมาณเท่าไหร่
30
แล้วไปเสียบตรงนู้นเป็นไหม
50
ได้เขียนได้ไหมไอ้ที่เฟรมน้อยๆ
ไม่เพราะพอเทอีกทีมันก็เด้งก็เลยตัดออกไปเลย
อ๋อ งั้นก็เอาไอ้ตัวที่เฟรมเยอะมาจากเครื่องนั้นเรามาเสียบเครื่องนี้ดูดิที่ PS3 รู้เลยทีนี้เป็นที่อะไร
วันเกิดปีนี้
ใส่ไหม
ทุกคน
ฮะ
เธอ เป็นตรงนั้นแตกต่างกันที่
เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ
อะไรอ่ะ
กระจก ไอ้เหี้ยมันใส่ไม่ได้พี่ต้องมาง้างง้างเลยเรียบร้อย
พลาสติกแข็ง
มันไม่ใช่พลาสติกอะมันเป็นเหมือนอลูมิเนียมมั้ง
สวยหน่อย
นี่พี่จะมาใส่ปลายแฮนด์เนี่ยป๊อป ไอของดีๆแม่งก็แพงอันนี้โหเนี่ยคู่500เรียบร้อย
คู่500เลยพี่
คู่500ก็แพง
โอ้โห
ประมาณ ตีว่า500มันมีขา มีอะไรมาด้วยไงแต่พี่ไม่ได้ใช้ขามัน มันมีพวกปลายแฮนด์มาด้วยไงพี่จะมาใส่กับปลายแฮนด์ของพี่แต่ไอ้รูเนี้ยมันเล็กเกิน
อืม
จริงๆมันน่าสร้างขาได้
อืม
ไปลงกลึงสร้างได้
อ๋อ
กลัวว่าจะบานปลาย
บานแน่พี่ถ้าไปลงทุน
อืม